เจริญพร วันนี้พูดถึงเรื่อง ความใฝ่รู้นะ ความใฝ่รู้ แสนรู้ เป็นสิ่งที่ จะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิต นั่นหมายความไง การที่เรายอมรับว่าตัวเองไม่ได้มีความรู้ครบถ้วน 100% คือยังไม่ใช่ผู้รอบรู้หรือเป็นผู้รู้จริงๆ ก็จะเป็นอย่างที่ต้องเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้มากขึ้น เพราะการมีความรู้มากขึ้นจะทำให้เรา มีทางเลือกหรือมีโอกาส หรือตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แก้ปัญหาต่างๆได้อย่างดี แต่ต้องระวังนะว่าอย่าให้เลยเถิดจนถึงการเป็นคน สู่รู้ สามคำนี้ต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกัน ใฝ่รู้หมายถึงการยอมรับความจริงว่า ความรู้บรรดามีเนี่ยมันมีเยอะมาก แต่สิ่งที่เรารู้จริงๆเนี่ยมีน้อย เราจึงต้องเพียรแสวงหาความรู้ อยากรู้เรื่องอะไรก็ค้นคว้าศึกษา ไปซักถามท่านผู้รู้ ไปเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง นะซึ่ง ความรู้นั้นมีหลายระดับเนาะ ถ้าในแง่ที่เป็นวิชาการเราต้อง ฟังต้องศึกษาให้มาก จดจำให้ได้ ท่องให้ขึ้นปาก คิดพิจารณาทบทวนให้ เจนใจ รวมถึงพยายามทำหัวใจให้ทะลุปลุกปลง อันนั้นเป็นเรื่องความรู้ทั่วๆไป ความรู้ที่เป็นทฤษฎีเป็นข้อมูล หลังจากนั้นเราก็ยกระดับความรู้เหล่านั้นให้เป็นระดับ ความเข้าใจ โดยการคิดโดยการพิจารณา โดยการไตร่ตรอง ให้รอบคอบให้รอบด้าน ให้เชื่อมโยงความรู้ต่างๆเข้าด้วยกัน พอเราเชื่อมโยงความรู้ต่างๆเข้าด้วยกัน มันทำให้เราเป็นคนที่ฉลาดมากขึ้น รู้มากขึ้น ไม่ได้ ได้แค่ ข้อมูล เป็นเหมือนคนเก็บแหล่งข้อมูลเท่านั้น พระเจ้าเองก็ตำหนิพระรูปหนึ่งนะ ซึ่ง รู้เยอะ ศึกษาพระคัมภีร์มาก สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหามากมาย ว่าเป็นพระใบลานเปล่า คือมีความรู้แหละจดจำเยอะ สั่งสอนคนอื่นมาก แต่ไม่ได้เข้าถึงธรรม ไม่ได้เข้าใจ จริงๆ เมื่อเราพิจารณาไตร่ตรองความรู้ที่ได้เรียนรู้มา เราเกิดความ เข้าใจอีกระดับหนึ่ง ที่เรียกว่าจินตามยปัญญา การเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้นก็เกิดจากการที่เราพิจารณาไตร่ตรอง แต่จะให้ยอดเยี่ยมกว่านั้นคือการเข้าถึงจริงๆในเชิงประวัติในเชิงประสบการณ์ ก็คือเข้าถึงว่าเรื่องนี้จริงๆเป็นอย่างไร เพราะบ่อยครั้งเนี่ยสิ่งที่เราขบคิดสิ่งที่เราพิจารณาไตร่ตรองนั้น อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ครบถ้วน 100% จึงต้องเป็น เรื่องของการ ศึกษา พัฒนา หรือทดลอง เนี่ยเมื่อเราศึกษาพัฒนาชีวิตของเราผ่านการ ทำตามความรู้ที่ได้ เรียนมา ได้ไตร่ตรองดีแล้วนั่นแหละ เมื่อเราเข้าถึง ระดับใดระดับหนึ่งความรู้แล้วจะ เข้าใจเลยว่า ความรู้ที่ได้ยินได้ฟังมาได้อ่านมาเนี่ย หรือพิจารณาไตร่ตรองแล้วเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอยู่ ยังมีความคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดอยู่ เพราะอะไรเพราะการ รู้จากคนอื่นเนี่ย ก็เป็นเพียงแค่จำเขามา เราอาจจะเข้าใจผิดตีความผิด หรือเผลอๆคนที่พูดคนที่เล่าอาจจะ เข้าใจผิดมา อาจจะพูดมาจากมุมมองความเชื่อตัวเอง คือไม่ได้พูดมาจากประสบการณ์ตรงๆหรือต่อให้เขาพูดมาตรงๆเราก็อาจจะตีความผิดเมื่อเรามาคิดพิจารณาไตร่ตรองมันก็จะพิจารณาไปตามข้อจำกัดของความรู้ของเรา มันมีความรู้มากแค่ไหน มีประสบการณ์มากแค่ไหนเราก็ไตร่ตรองพิจารณาได้มากแค่นั้น แต่ถ้าข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราได้มาแล้วใช่ไหม แต่ประสบการณ์หรือความรู้เดิมเรามันจำกัด การพิจารณาไตร่ตรองก็ไม่รอบคอบ เหมือนใครบางคนไปต่างประเทศอย่างเงี้ย มาเล่าให้อีกฝ่ายฟัง ซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้เคยไปต่างประเทศเลย มาเล่ายังไงยังไงก็ไม่เหมือนการที่พาอีกฝ่ายไปต่างประเทศ เล่าว่ามีตึกใหญ่ขนาดนั้นขนาดนี้ มีผู้คนจอแจ มีอาหารการกินแบบนั้นแบบนี้เนี่ย เล่ายังไงยังไงคนฟังก็ไม่เข้าใจ ต่อให้มีภาพให้ดู มีคลิป ให้ดู มันก็ยังไม่เหมือนประสบการณ์ตรงเพราะอะไรเพราะคนที่ไปต่างประเทศเนี่ย มันสัมผัสถึง บรรยากาศ แสงสี อาหารการกินก็ต้องมีรสชาติมีกลิ่น มีสัมผัส ที่แตกต่างจากที่คุ้นเคย ใครเคยไปเที่ยวทะเลนึกภาพออกเนาะ กลิ่นน้ำทะเลเนี่ย มันคนละแบบ หรือใครไป เที่ยวหรือไปซื้อของที่ สะพานปลาอย่างเงี้ยกลิ่นคาวปลากับกลิ่นคาวเลือด มันต่างกัน คาวปลาก็แบบหนึ่งใช่ไหมคาวเลือดในโรงเชือดก็แบบหนึ่ง หรือใครเคยไปเที่ยว น้ำตก บรรยากาศ เสียง กลิ่น ความรู้สึกที่สัมผัสต่างๆในระหว่างที่ไปเยี่ยมชมน้ำตกเนี่ย กับความรู้สึกที่ได้เล่นน้ำ ในทะเลเนี่ยมันคนละเรื่องกัน คนที่ไม่เคยไปเที่ยวน้ำตกเลย จะฟังคำเล่าจากคนไปเที่ยวน้ำตก ฟังยังไงไม่เข้าใจ ต้องไปเอง ต้องไปเอง ต่อให้ไปเองแล้วกลับมาเล่าให้คนอื่นฟังมันก็ไม่ได้อรรถรสเหมือนกัน ทำนองเดียวกัน การพูดถึงธรรมะให้คนอื่นเข้าใจ มันเข้าใจได้ระดับหนึ่งเท่านั้น ต้องปฏิบัติเอง ยกตัวอย่างให้ชัด กว่านั้นก็คือ คนบางคนมีน้ำจิตน้ำใจใส่บาตรทำบุญเป็นประจำ เขาได้ความภาคภูมิใจได้ความเอิบอิ่มใจได้ความ งดงามได้ความ ดีงามในใจ ได้ความสุขสงบใจจากการได้เสียสละบ่อยๆ เขาอาจจะเล่าประสบการณ์เหล่านี้ให้กับคนอื่นฟัง คนที่ฟังแล้วมีจิตใจโน้มเอียงไปทางที่เสียสละก็อาจจะเข้าใจได้ระดับหนึ่งแต่คงไม่เข้าถึงถ้าตราบใดเขายังไม่ ฝึกที่จะใส่บาตรทำบุญ หรือ ถ้ายิ่งอธิบายถึงอานิสงส์หรือผลการ ให้ทาน เช่นจะทำอะไรก็มีคนสนับสนุน จะนึกคิดอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการง่ายๆ ไม่ต้องลำบากมาก มีคนคอยสนับสนุน ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ เวลาเราลำบากหรือต้องการความ ช่วยเหลือ หรือไม่อดอยากปากแห้ง ไม่เหนื่อยยากในการทำงานต่างๆมีโอกาสเข้ามา ได้ง่ายๆมีผู้คนเข้ามา หยิบยื่นโอกาส เพียงเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เสียสละ รู้จักเอื้อเฟื้อผู้คนหรือรู้จักใส่บาตรเป็นประจำ ชื่อเสียงขจรกระจายไปว่าเป็นคนใจบุญสุนทาน สิ่งเหล่านี้ คนที่ทำบุญประจำ ใส่บาตรหรือแม้กระทั่งเอื้อเฟื้อเป็นประจำเนี่ยเข้าใจได้ไม่ยาก แต่คนที่แห้งแล้งนะ มีจิตใจที่ เห็นแก่ตัว ไม่นิยมเสียสละ จะให้แต่ละทีต้อง คิดก่อนว่าคุ้มไม่คุ้ม หรือจำเป็นไม่จำเป็น หรือจะรับการยกย่องหรือเปล่า หรือจะได้อะไรตอบแทนมา คนแบบนี้ ไม่มีทางเข้าใจ อานิสงส์หรือผลของการ เสียสละด้วยใจจริง พูดให้ตายก็ไม่เข้าใจ <laughs> ต้องขอชื่นชมญาติโยมหลายท่านที่ใส่บาตรทำบุญเป็นประจำ ที่มีน้ำจิตน้ำใจ ดูแลพระสงฆ์องค์เจ้า ซึ่งคนเหล่านี้เองก็คือคนที่เสียสละให้กับผู้คนแวดล้อม ช่วยเหลือญาติพี่น้องของตัวเอง มีน้ำจิตน้ำใจกับผู้คน มีโยมท่านหนึ่งเนี่ย ชื่อโยมจือเนาะ มา ร่วมเป็น คนดูแลเด็กๆเวลามี การเรียนธรรมะที่วัด ตอนหลังๆเนี่ย แกก็ ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ค่อยได้มา คือเป็นคนใจดี เสียสละ เวลาตัวเอง แรงกายแรงใจตัวเองเพื่อเด็กๆเพื่อพระศาสนา อยู่บ้านแกขายของชำเด็กๆก็ เห็นถึงน้ำใจแก ทักทายพูดคุยแกแกยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับขับสู้เด็กๆรวมถึงลูกค้ารายอื่นด้วย ทำให้การค้าขายแกไปได้ดี นั่นคืออะไรนั่นคือความเอื้อเฟื้อมัน ทำให้เราได้โอกาสที่ดี ผู้คนเห็นน้ำจิตน้ำใจเรา ก็ยินดีสนับสนุน อย่างนี้เป็นต้น ประการต่อมา ก็คือเมื่อเรามีความใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา และเป็นคนที่ พยายามหาความรู้เรื่อยๆอะไรก็อยากจะรู้นั่นอะไรที่เรายังไม่รู้ก็ไปเรียนรู้ไปศึกษา ขวนขวาย พยายามรู้ให้มาก เรียกว่าเป็นคนแสนรู้ แต่อย่าเป็นคนสู่รู้ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง เรื่องไหนไม่จำเป็น เรื่องไหนเป็นเรื่องของชาวบ้านชาวช่องเขา ไม่ต้องรู้ก็ได้ หรือต่อให้ได้ยินได้ฟังมา เงียบมั่งก็ได้ ไม่ใช่ก็พูดอะไรก็รู้ไปหมด แต่บางคนเนี่ย เขาพูดอะไรก็แทรกเข้าไปได้ตลอด เสริมเขาได้ตลอด มันก็ดูไม่งาม ดูไม่เหมาะสม บางทีเขาไม่ได้อยากจะคุยด้วยกับเรา เผอิญเราอยู่ตรงนั้นเราได้ยินอย่างเงี้ย แล้วก็แทรกเข้าไปเสริมเข้าไป สอดเข้าไป เขาก็ตำหนิได้ว่า ไม่รู้จักกาลเทศะ อันนี้ก็เป็นคนที่สู่รู้ ไม่เก็บความรู้ไว้บ้าง ไม่สงวนไว้บ้าง ซึ่งความเป็นผู้รู้เป็นเรื่องที่ดี การมีความรู้เป็นเรื่องที่ดี แต่การพยายามแสดงตัวเองว่าฉันรู้นะ ฉันเข้าใจนะ ฉันฉลาดนะ ฉันเก่งนะเนี่ย บ่อยครั้งมันทำให้คนอื่นรังเกียจ ซึ่งการแสดงออกแบบนี้เรียกว่าเป็นคนที่สู่รู้นะฮะ การที่มีความใฝ่รู้จะทำให้เราไม่อิ่มด้วยความรู้ เราจะก้าวหน้าต่อไป การที่เราพยายามเรียนรู้มากๆ จะทำให้เราเป็นกลายเป็นคนที่แสนรู้ พร้อมๆกันนั้นเราก็รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน สำรวมตัวเองบ้าง อย่าปล่อยใจตัวเองให้กลายเป็นคนที่สู่รู้ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง หรือไม่สนใจการได้สัตว์ คือเรียกว่าสงวนท่าทีไว้บ้าง เก็บคมดาบไว้บ้าง นักรบที่มีดาบในมือเนี่ย แล้วไม่สงวนคมดาบไว้เนี่ย กัดแกว่งไปมาเดี๋ยวก็บาดตัวเอง เจ็บเอง ลำบากเอง แล้วก็อาจจะตายเอง เพอก็ล้มคว่ำถูกดาบทิ่มตาย อย่างนี้เป็นต้น วันนี้ก็ฝากเพียงนี้เนาะ พึงใฝ่รู้ แสนรู้ แต่อย่าได้สู่รู้ เจริญพร